อ่ะสวัสดีครับทุกท่าน อ่านี่ก็อยู่กับรถอ่า อีซูซุ Adventure นะครับผมปี สองพันหก เครื่อง Common Rail สามพัน Turbo นะครับผม ก็ ก็มันยังอยู่นะครับผมใครสนใจก็มาดูได้ที่ปทุมก็ ผมขายถูกไปหรือเปล่าจนคนกังวลหรือเปล่าเนี่ยรถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะผมโอนได้ขนส่งทั่วประเทศนะครับผมเครื่องเกียร์ดีมาก นะครับผมช่วงล่างเงียบแอร์เย็น รถพร้อมใช้แต่ผมขายถูกเพราะว่าเอ่อจะหมุนเงินนิดหน่อยนะครับผม โอเค อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะครับผมก็เป็นแต่งมาเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดยางก็เก่าแล้วทุกท่าน ก็ขายถูกนะก็ไปไปดูแลกันต่อเอา อ่าแต่ว่าถามว่าขับได้ไหมขับได้ครับผม เอ่อถ้าแบบว่าขับปกติอะ แปดสิบร้อยใช้งานได้หมดอะยางแบบนี้มันไม่ได้อันตรายอะไรนะครับผม บางคนก็อาจจะกังวลแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่า มันไม่ถึงขั้นแบบว่า เก่าจนมันเก่าเกินนะเออเอามาก็สภาพ โดยรวมรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะทุกท่านมีเก็บสีมาบ้างบางจุดเรื่องปกตินะ เพราะว่าเราขายกันที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน นะไม่ถึงแสนแล้วก็เป็นตัวเครื่อง Common Rail แล้วนะครับอืม อ่ะประมาณนี้ภายนอกประมาณนี้นะครับผมไม่มีชนหนักครับคันนี้เอ่อราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ที่ผมขายเนี่ยถ้าไม่ต่อราคาผมผมจะต่อภาษีกับพรบให้ฟรีนะอ่า ก็ไม่มีผุนะคันนี้หลังคงหลังคาไม่มีผุ นะผมกระจกขึ้นลงครบทั้งสี่บานทดสอบแล้วกระจกข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมด เดี๋ยวมาดูครับเปิดปิดประตูเนี่ย ดูนะ เห็นปะเสียงแน่นๆเนียนๆเลยดูดิ เนี่ยดูนะอันนี้ประตูหลัง อืมเบาไปหน่อยครับ อืมเห็นปะเสียงแน่นอยู่เลยดูดิ อืม เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นก่อนค่อยมาดูฝาท้ายนะครับ อันนี้ครับผม เห็นปะปิดแน่นๆเลย เห็นปะเสียงโคตรแน่นเลย เดี๋ยวดูฝาท้ายเอ่อผมรีวิวไปตอนแรกเนี่ยคลิปเต็มเนี่ยจำได้ไหมท่านว่าผมบอกว่าแอร์หลังลมไม่ออกก็ทำการเปลี่ยนสรุป blower เสียครับผมเปลี่ยน blower ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ลมลมแอร์ออก แอร์เย็นข้างหลังลมออกปกติแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มเลยก็ราคาเดิมนะผม เก้าหมื่นเก้าพัน นี่ครับผม เปลี่ยน blower ไปเนี่ยผมเบาะหลังก็ประมาณนี้ นี่มีเบาะมีเบาะครบเจ็ดที่นั่งนะครับผม อ่า ล้อไหลอยู่ใต้รถนะครับผมมีนะครับไม่ใช่ไม่มี ข้างหลังนี่ก็ ประมาณนี้นะปิด เดี๋ยวมาดู ภายในภายในก็ผมว่ายังดูดีอยู่นะยกเว้นเบาะคู่หน้าขาด เห็นไหมท่าน เบาะคู่หน้าขาดแค่นี้นะผมแต่ตรงที่พิงไม่ขาดนะ อ่าคอนโซลคอนโซลก็ยังสวยอยู่ นี่ อ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้บันไดบันไดยังดูดีอยู่นะคันนี้ คันนี้เบาะหลังก็มีเนี่ยขาดตรงตะเข็บแค่นี้ส่วนตรงอื่นก็สวยงามไม่มีขาดนะครับผม มีปลั๊กไฟให้เสียบหม้อหุงข้าวไม่รู้หม้อหุงข้าวเสียบได้ป่ะนะ ไฟอะไรติดครบหมดแล้วคันนี้หลังคาสภาพดี อ่าเบาะหลังแอร์ออกครับผมแอร์ออกแล้วนี่ปุ่มสวิตช์มัน ซิปอยู่ไหนวะเออสวิตช์อยู่ตรงนี้เออนี่ครับผมที่เก็บของเบาะหลังสุดนี่คือสวยเหมือนไม่มีใครนั่งเลยมัน สบายๆเลยอ่ะ ผมรีวิวคลิปเต็มไว้คลิปแรกไปดูได้ทุกท่านรถคันนี้ไม่มีชนหนัก เดิมนะผมนี่ดูซอกมันดิดูน็อตมันดิ อืม ยางถามว่ามันใช้ได้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะเออถ้าแบบว่า ไม่คิดอะไรมากนะ ขับทั่วไปไม่ใช่เหยียบสักร้อยแปดสิบมันก็ อันตราย ยางใหม่ก็อันตรายครับแบบนั้น โอเคห้องเครื่องสภาพห้องเครื่องแบบนี้ครับสวยเนียน แห้งๆนะผมไม่มีเยิ้ม ดู ครับผม แบตเตอรี่ปีอะไรวะปีหกหกแล้วอืมสองปีพอได้อยู่เดี๋ยวผม สติกเกอร์เดิมนะผม แผ่นเพจอะไรต่างๆเดิม อ่าเนี่ยตัวเลข เดี๋ยวส่งเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะทุกท่าน ว่า สตาร์ทง่ายจริง <coughs> ไมล์สองแสนสามกว่า กุญแจมีให้สองดอก แล้วก็มีกุญแจล็อกเกียร์ด้วย ดูครับเนี่ยผมสตาร์ทเนี่ยผมยืนจากนอก บิดสตาร์ทได้เลยไม่ต้องเผาหัวเผาอะไร <laughs> รุ่นนี้มัน common rail แล้วนะ นี่ เงียบครับผม อันนี้ฝาปิดไม่แน่นเฉยๆเนี่ย ดูเลยเงียบ เสียงโคตรเงียบอะ ดูดิ โอเคเนี่ยครับท่าน ประมาณนี้ใครสนใจก็ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ เก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ ราคานี้ต่อภาษีฟรีสวัสดีครับ